โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมานะครับสอนเกี่ยวกับการสร้างฟอร์มที่นะครับสามารถเปลี่ยนได้หลายภาษานะครับ โดยในเลคเชอร์ที่แล้วนะครับ เราได้สร้างฟอร์มที่สามารถเปลี่ยนได้หลายสีนะครับ ได้หลายธีมเนาะแบบนี้นะครับ โอเคเนาะทีนี้นะครับ ผมจะให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ที่เราจะไปเขียนโค้ดเนาะตัวอย่างที่จะใช้ในการเรียนรู้นะครับ ก็คือตัวนี้ อ่าก็คือที่ผ่านมาเราเปลี่ยนธีมได้แบบนี้นะครับ แต่นะครับเราจะนำฟอร์มตัวนี้นะครับ มาต่อยอดโดยการเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะครับ โดยตรงนี้มี สาม ภาษาเนาะภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาสวีเดน แล้วก็ภาษาไทย ผมลองคลิกที่ภาษาไทยนะครับ เห็นไหมครับตรง title bar ของฟอร์มก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ตรงตรงนี้ก็จะเป็นภาษาไทยทุกตัวเป็นภาษาไทยหมดนะครับ ยกเว้นตรงที่เลือกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมลองเลือกภาษาสวี Swedish นะครับ ตรงนี้ ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาสวีเดนเนาะ ทีนี้พอผมลองเลือกเป็นอังกฤษนะครับ ก็ทุกอย่างก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ โอเคนะครับ ตรงนี้มีวิธีการทำอย่างไรก็เดี๋ยวไปดูนะครับ ก็ให้เราเปิดโปรเจกต์ที่ผ่านมาไว้นะครับ โปรเจกต์จากเลคเชอร์ที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยนธีมเนาะ ทีนี้นะครับมาดูมันมีตรงนี้นะครับ label นะครับ label แล้วก็ radio button นะครับ เพิ่มมาครับอ่าหนึ่งละนะครับ ต่อไปก็ radio button นะครับ เพิ่มมา สาม อันเนาะ จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนขนาดนะครับ ทั้ง สี่ อันนี้เลยเนาะ คลุมก่อนนะครับ เปลี่ยนฟอนต์เป็นอะไรดีนะครับ ตัวนี้แล้วกันเนาะ ลองดูก่อนนะครับ ประมาณสัก สิบแปดอ่าดูจากตัวอย่างนะครับก็ประมาณประมาณนี้เนาะด้านบนตัวนี้เปลี่ยน text เป็น please select your language ตามนี้นะครับโอเค แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับ auto size เป็น false แล้วก็นะครับผมทำให้ดูนะครับ ตรง auto size ตรงนี้เป็น false แล้วก็สามารถลากแบบนี้ได้เนาะอ่าแบบนี้ แล้วก็นะครับจัดกึ่งกลางนะครับ ตรง text align ด้านล่างนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น middle center นะครับ ก็จะได้แล้วเนาะ ถ้าต้องการให้อยู่ตรงกลางแบบว่าเสมอกับปุ่มนี่นะครับ ก็มีวิธีการคือปรับเป็นอันดับแรกก็ให้เป็น auto size เป็น false ก่อนนะครับ จากนั้นก็ปรับเป็น text align เป็น middle center นะครับ แล้วก็ลากให้มาแบบนี้เห็นไหมฮะโอเค ตรงนี้ได้แล้วเนาะ please select your language ตรงนี้ผมใช้ตัวใหญ่นะครับ เพราะว่าต้องการให้มองเห็นชัด บางท่านอาจจะใช้ตัวเล็กก็ได้เนาะ select ตรงนี้นะครับ แบบนี้ แต่ตรงนี้ผมใช้ตัวใหญ่นะครับ โอเค นะครับ ตัวแรกจะเป็นตรงนี้อ่าก่อนอื่นนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนชื่อนิดนึงนะครับ เป็น แอล บี แอล นะครับ แอล บี แอล select language นะครับอ่าเพราะว่าเราจะเขียนคำสั่งควบคุมด้วยเนาะ ต่อไปนะครับตัวนี้ radio button หนึ่ง ก็เปลี่ยนเป็น English radio button นะครับ แล้วก็ตรง property text เปลี่ยนเป็น English แบบนี้เนาะ ตัวที่ สอง ก็เป็นนะครับ Swedish radio button นะครับ ชื่อ property text เป็น Swedish นะครับ ตัวสุดท้ายเป็นนะครับ Thai radio button property text ก็เป็น Thai โอเคนะครับสาม radio button ตรงนี้ก็เปลี่ยนเฉพาะ name กับ property name กับ property text นะครับ สอง จุดเนาะ จากนั้นก็ปรับแต่งครับปรับจัดเรียงตามต้องการเนาะแบบนี้ จากนั้นก็ลองรันดูนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราสังเกตว่ามันพอสตาร์ทขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไม่มี radio button ตัวไหนเช็คอยู่เลยเนาะคือเป็นว่างๆนะครับ สังเกตไหมฮะเนี่ย English ก็ไม่เช็คนะครับ Swedish ก็ไม่เช็คนะครับโทษทีนะครับตัวนี้ แล้วก็ไทยก็ไม่เช็คนะครับ ปกติแล้วเปิดขึ้นมาต้องเช็ค English ตัวแรกนะครับ วิธีการทำยังไงครับ ก็ให้คลิกตัวที่เราต้องการให้เช็คนะครับ แบบนี้ผมคลิก English นะครับ เป็นค่า default แล้วกัน จากนั้นไปที่ตรงนี้นะครับ checked ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น true นะครับ จากนั้นก็ลอง start ดู เราจะพบว่าตอนนี้ค่า default ของเขาเป็น English นะครับ เพราะโดยปกติของ radio button เนี่ยจะสามารถเลือกได้แค่อันใดอันหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ เราไม่สามารถเลือกทีละ สอง อันได้นะครับ ถ้าต้องการทำแบบนั้นต้องไปใช้พวก checkbox นะครับผม โอเค อันนี้ได้แล้วเนาะ ในส่วนของ จี ยู ไอ นะครับ มาดูต้นแบบ เห็นไหมฮะ อ่า คล้ายกันนะครับตัวนี้